สวัสดีครับผมเจเกียนนะฮะมาเปิดแพ็คอีกแล้วครับผม เปิดแพ็ค นี่ครับเปิดมาเม็ดแรกคือมันเปิดฟรีนะครับ มีแต่บอลเงินครับก็ขายทิ้งไปเลย คือผมจะมาเปิดหาเอ็มบัปเป้นะฮะ คือผมยังไม่มีเลยเอ็มบัปเป้อะ นี่คือมาเปิดเล่นๆก่อนนะครับ มาโอเคครับ พอดีมันเน็ตมันช้าหน่อยนะฮะ เปิดต่อครับผม บอลทองธรรมดาครับผม ตัวที่ไม่ได้ใช้ก็ขายไปเลยครับ บางตัวผมก็จะเก็บไว้นะครับ โอเคครับผมมาล่าเอ็มบัปเป้กันดีกว่า มาครับเนี่ยครับ คือความจริงผมอยากได้เอ็มบัปเป้กับไอ้ ทาครับ ของหลังของเยอรมันครับ มาครับนัดแรกจะเป็นใคร นี่ครับเสื้อสีแดงโรนัลโดครับผมคริสเตียโนโรนัลโดครับ คือผมได้แล้วแต่เดี๋ยวนี้ก็มาบ่อยมากเลยครับตั้งแต่ได้แล้วอะ ตัวต่อไปเลยครับผม จะเป็นใครเอ่ย มาแล้วครับ เสื้อสีขาว ใครเอ่ย โทนี่โค้ดป่ะใช่ป่ะ อ๋อกินเตอร์ป่ะ ใช่จริงๆด้วยครับ มาผิดตัวนี่อ่ะ ลูกสุดท้ายครับผม เอ็มบัปเป้จะมาหรือเปล่า นี่ครับ เท้าขวาฝรั่งเศส หัวเกรียนๆเอ็มบัปเป้จริงๆด้วยครับผม ได้เอ็มบัปเป้มาแล้ว โอเคเลยครับผม สำหรับเอ็มบัปเป้ครับ ไหนไปดูหน่อยสิ ไปดูค่าของเอ็มบัปเป้หน่อย คือผมมีตัวธรรมดานะฮะเอ็มบัปเป้ แต่ตัวฟิวเจอร์เพิ่งได้มาครับ อัพเลย จนเดี๋ยวนี้ผมก็ยังอัพไม่เต็มเลยนะฮะเอ็มบัปเป้ ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ นี่ครับ ยังไงก็ขอบคุณด้วยครับขอบคุณครับ